พิเศษสุดๆเลยนะครับ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษครับให้กับแฟนๆทุกท่านเลยครับผม ใครที่สนใจรถยนต์คันนี้ครับผม เราแถมฟรีครับ ติดตั้งกล่อง อี แปดห้า Supraflex Auto ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับผม มูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ นี่ครับ เอาไปใช้แบบประหยัดประหยัดได้เลยครับ ประหยัดกว่าน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า ปกติถึงลิตรละ เจ็ด บาทกว่าเลยนะครับผม และท่านสามารถเติมน้ำมันได้เบนซินได้ทุกประเภทเลยครับ อี แปดห้า อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลยครับผม กล่องใหม่สินค้าใหม่ครับ รับประกัน สอง ปีเต็มครับ เอาไปเลยครับ ฟรีๆครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ มาเลยครับผมวันนี้ครับ อย่ากระพริบตาเลยครับ Honda Civic Dimension ครับโฉมนี้ครับยอดนิยมตลอดกาลสุดๆเลยนะครับผม คันนี้ครับสภาพนางฟ้าครับผมมือแรกมือเดียวออกห้างเลยนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนเจ้าของครับ และเป็นปี สองพันสาม แท้นะครับ ไฟท้ายโดนัทแล้วนะครับน็อตไม่ขยับทั้งคันเลยครับผมว้าวๆเลยครับผมวิ่งแค่แสนกว่าโลครับ ใช้งานมาน้อยครับ รถสวยจัดครับ สุดยอดนางฟ้านะครับคันนี้ครับ สีสันสวยภายในสดครับ ช่วงล่างใหม่เอี่ยมนะครับ การขับขี่บอกเลยครับ น้องๆป้ายแดงครับ ใครพลาดคันนี้แล้วจะเสียใจนะครับ ติดตามชมเลยครับ
มาชมเอกสารก่อนเลยนะครับ เล่มเดิมๆตั้งแต่ออกรถมาเลยนะครับ ผมยังไม่เคยเปลี่ยนเล่มเลยครับ เอกสารทุกอย่างพร้อมโอนครับผม และกุญแจรีโมทแท้จากศูนย์ครับ มาครบเลยครับ พลิกมาหน้าแรกเลยครับผม นี่ครับ รถปี สองพันสาม แท้นะครับ ซื้อโดยการจัดไฟแนนซ์ผ่าน Honda Leasing นะครับ ต่อมาครับผมเมื่อผ่อนหมดแล้วนะครับ ก็โอนมาเป็นชื่อเจ้าของรถครับ นี่ครับ มีเท่านี้เลยนะครับ นี่ครับ ชัดเจนมากครับ ต่อมาครับผมหน้าภาษีครับภาษีนี่ถึง สี่ พฤศจิกายนนะครับ ปลายปีเลยนะครับ เป็นรถปลายปีครับ เพียงปีละ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะครับ ต่อมาหน้ารายการบันทึกครับ มีเพียงประวัติการโอนจากไฟแนนซ์มาเป็นชื่อเจ้าของนะครับ นี่ครับ ประวัติมีเท่านี้นะครับ มือแรกป้ายแดงชัดเจนเลยครับผม นี่ครับ สุดยอดมากครับ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ ไลน์ แอปพลิเคชันครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ เราจะนำรถดีๆคุณภาพครับๆแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านครับ รถของเราทุกคันครับ สภาพสวยพร้อมใช้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ และเรามีบริการ Delivery ด้วยนะครับ จัดส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับ นอกจากนั้นนะฮะเรายังรับซื้อรถยนต์นะฮะรถบ้านสภาพดีครับ รถสวยทุกรถบ้านนะฮะรับซื้อทุกคันทุกราคานะครับ ทั่วไทยเลยนะครับ ท่านใดมีรถญาติพี่น้องนะฮะหรือว่าจะเป็นเซลล์นายหน้านะครับทำเป็นอาชีพนะฮะติดต่อมาได้นะครับ มีค่าคอมมิชชั่นให้นะครับ โอเคครับมาเลยครับคันนี้ครับ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ รถสวยระดับนางฟ้าคันนี้ครับผม Honda Civic Dimension ปี สองพันสาม ครับ ไฟท้ายโดนัทแล้วนะครับผม เครื่องยนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี ครับ EXi เกียร์ออโต้ครับ นางฟ้าคันนี้ฮะ มือแรกมือเดียวออกห้างไม่เคยเปลี่ยนเจ้าของครับ ว้าวๆเลยนะครับ เล่มนี่เดิมๆเลยครับ ชัดเจนมากครับผม รถเข้าศูนย์บริการด้วยนะครับ มีประวัติเข้าศูนย์ด้วยครับผม วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลครับ และน็อตไม่ขยับทั้งคันครับ ไม่เคยแกะสักชิ้นครับ ว้าวๆครับ รถอายุขนาดนี้ครับ หารถที่น็อตไม่ขยับมือเดียวออกห้างโปรไฟล์แบบนี้ฮะ หาไม่ได้ง่ายๆแน่นอนครับ สวยงามสะดุดตาโดดเด่นมากๆครับ บอดี้เดิมบางสนิททั้งคันครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มีชนยินดีรับคืนครับ สุดยอดเลยครับ สีสันสวยมากครับผม สีอยู่ในเกณฑ์ราวๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แทบไม่มีริ้วรอยครับ มีก็น้อยมากๆครับ แทบมองไม่เห็นครับผม แต่ว่าตัวโลโก้นี่เจ้าของรถติดมาเพื่อความสวยงามนะครับ เป็นตัว EXi นะฮะ ไม่ใช่ VTEC นะครับ บอกเลยฮะ จะเป็น EXi หรือ VTEC นะครับ โฉมนี้นะฮะ ขับแทบไม่ต่างกันครับ ไม่รู้สึกเลยฮะ ไฟท้ายโดนัทนะครับ นี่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 ไฟท้ายกลมๆแบบนี้ครับ สองพันสาม แท้ครับ ตัวนี้ออกมาตัวแรกปี สองพันหนึ่ง นะครับ ไฟท้ายจะเป็นอีกแบบนึงนะฮะ นี่ครับ สองพันสาม แท้ๆครับ สวยงามสุดยอดมากครับ รถคันนี้ครับผม ดูเลยนะครับ สีบรอนซ์เงินสวยมากๆครับ ว้าวๆเลยครับ ตัวถังบางเฉียบทั้งคันครับผม น็อตไม่มีขยับครับ ไม่เคยแกะครับ นี่ฮะ ดูเลยครับ ดูสภาพสีเลยนะครับ เงาเงาวิงวิงฮะ นี่ฮะ ให้ดูกันแบบวิงวิงเลยครับ เงาเงาครับผม ไม่มีด้านเลยนะครับ นี่ครับ ฝากระโปรงกระโปรงครับ หลังคา นี่ครับ สุดยอดครับ มาดูยางครับผม ยางมิชลินอินเนอร์ยี่นะครับ นี่ครับ ดอกสวยกริบเลยครับ นี่ฮะ ชมเลยฮะ ใช้ได้ยาวๆนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ขับดีนุ่มนวลครับ รุ่นนี้ผมชอบมากนะฮะ ยางตัวมิชลินเอเนอร์ยี่ตัวนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะฮะ ขับดีนุ่มเงียบนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผม นี่ครับ หน้าตาหล่อๆแบบนี้ครับ สวยงามแบบนี้เลยครับ รถคันนี้ครับ นี่ครับ สีสันสวยภายในสดครับ รับรองครับกันที่ครับ ขับขี่อย่างกับป้ายแดงเลยนะครับ ช่วงล่างนี่ทำมาใหม่ หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยังมีใบเสร็จอยู่ด้วยนะครับ นี่ฮะ ติดตามชมต่อเลยนะครับ ภายนงภายในสวยกิฟครับ และท้ายคลิปนะฮะ มีทดลองขับด้วยนะครับ ชมกันต่อให้จบให้ต่อเนื่องเลยนะครับ ติดตามชมครับ มาชมความงดงามภายในกันเลยครับผมนี่ครับภายในสวยสดจริงๆเลยครับงดงามสุดๆจริงๆครับผมนี่ครับ ชมเลยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับดูเลยครับไม่ช้ำไม่โทรมเลยนะครับผมเดิมๆสวยๆครับ เลขไมล์ครับเลขไมล์วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน กิโลครับ นี่ครับว้าวๆเลยนะครับไมล์น้อยๆเลยนะฮะใช้งานมาอย่างทนุถนอมเลยนะครับผมมือเดียวเลยนะครับนี่ครับ บอกเลยครับรถสภาพแบบนี้ฮะดูพวงมาลัยฮะนี่ฮะ ดูเลยครับสวยปิ๊งจริงนะฮะนี่ฮะ สภาพนี่น้องๆป้ายแดงเลยนะฮะบอกเลยครับ นี่ครับดูเลยครับแผงข้างแผงประตูฮะดูแผงสวิตช์ครับ สวยกริบเลยครับผมนี่ครับ เบาะหนังสวยๆครับนี่ฮะ ว้าวจริงๆเลยฮะนี่ฮะ ดูแลมาอย่างดีครับผมนี่ครับ ชมนะฮะนี่ฮะสวยระดับนี้ครับอุดรรถบ้านเราครับต้องเอามาฝากทุกท่านให้ได้นะครับ นี่ฮะรถเราคัดมาอย่างดีทุกคันครับผมไม่สวยไม่ขายนะครับ นี่ฮะ ช่ององค์ช่องแอร์ดูฮะไม่มีโทรมเลยนะครับ สวงสวิตช์ เครื่องเสียงเดิมๆนะครับติดรถมาอย่างนี้เลยครับผม นี่ครับเกียร์ออโต้นะครับ ดูเลยฮะหัวเกียร์แป้นเกียร์ สวยสดมากๆฮะนี่ฮะพนักเท้าของเท้าแขน งดงามสุดๆครับภายนงภายในเรียบร้อยสุดๆครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ เปิดประตูคนขับครับประตูนี้ไม่มีตกไม่มีหลวมนะครับหนักแน่นครับผม อ่าดูกระจกไฟฟ้านะฮะ นี่ครับ ใช้งานได้ครับขึ้นลงได้ปกติครับผม นี่ครับ นี่ครับใช้งานได้ครบถ้วนครับ พับกระจกด้วยได้ด้วยฮะเนี่ยตรงนี้ฮะพับกระจกครับผม นี่ครับ นี่ครับ พับกระจกกระจกได้ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์หมดทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ดูฮะความงดงามภายในนะฮะ พวงมาลงพวงมาลัยชัดเจนฮะแจ่มๆมากๆครับ สุดยอดเลยนะฮะ ดูเลยครับไม่โทรมนะครับผม สวยปิ๊งนะครับ นี่ครับ ให้ภาพบรรยายไปเลยนะครับนี่ครับ งดงามมากเลยครับ สีสันสวยภายในสดครับไม่ได้พูดเกินจริงครับ นี่ฮะ น่าใช้งานมากๆครับ ถ้าเทียบกับ city car พวกเครื่องพันห้าแล้วครับ จะเป็นตระกูลใดก็แล้วแต่ฮะ จะเป็นแบรนด์หลักแบรนด์รองครับ ได้รถตัวนี้ไปครับ เกรดนะฮะ คลาสมันสูงกว่านะครับ เป็นรถไซส์กลางครับ น่าใช้งานนะฮะ ในราคาสูสีกันนะ เผลอๆ city car ขายแพงกว่าครับ คันนี้ถูกกว่าด้วยนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ นี่ฮะ เปิดประตูหน้าซ้ายกันเลยครับ นี่ครับ ประตูแน่นๆครับ ไม่หลวมไม่ตกนะครับ ดูฮะ ช่องแอร์นี่ฮะ สวยใสนะฮะ ไม่โทรมนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูเอกสารกันนิดนึงฮะ นี่สมุดคู่ไม้คู่มืออยู่ครบนะฮะ นี่ครับ ดูเลยนะฮะ นี่โค้ดเครื่องเสียงอะไรอยู่เลยนะครับ นี่ครับ รถมือเดียวมันจะได้มาครบๆแบบนี้เลยครับผม นี่ฮะ คู่มือสมุดรับประกันครับ book service ครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ ชัดเจนมากครับ รถปี สองพันสาม นะครับ Civic ศูนย์สาม ฮะ ดูฮะ ไมล์เข้าส่งเข้าศูนย์นะครับ ดูเลยฮะ รถดูแลอย่างดีครับ เข้าศูนย์นะฮะ มีประวัติด้วยนะครับผม นี่ครับ ดูภายในกันต่อเลยนะครับ นี่ครับ ให้ดูกันแบบซูมๆเลยครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ภายในสวยนะครับผม นี่ครับ ดูเลยฮะ สวยใสแบบนี้ครับ ราคาเบาๆครับ ขับทางใกล้ทางไกลครับ ตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่ครับ น็อตไม่ขยับสักตัวเลยครับ จะเป็นไปได้ยังไงครับ รถหายากจริงครับในสภาพแบบนี้ครับ รถอายุขนาดนี้หาที่แบบน็อตไม่ขยับครับ แล้วโปรไฟล์ดีๆ นี่มือเดียวออกห้างฮะ ใครได้ไปก็เป็นมือที่สองเลยนะครับ โอ้ว้าวเลยครับ สวยงามครับผม นี่ครับ สดแจ่มมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ มาชมมุมมองด้านท้ายกันต่อเลยครับ ไฟท้ายนะครับ สวยใสปิ๊งเลยครับผมนี่ครับ มีสไตล์นะฮะ มีกลมๆข้างในครับ ไฟท้ายโดนัทแล้วนะครับ ปี สองพันสาม ครับผม นี่ครับ ท้ายโดนัทนะครับ เป็นตัว อี เอ็กซ์ ไอ นะครับ ดูแลง่ายประหยัดด้วยฮะ ไม่จุกจิกครับผม นี่ตรงนี้มีตำหนินี่ฮะ บางๆนิดเดียวเองครับ แทบมองไม่เห็นเลยนะครับ ผมชี้ให้ดูเลยนะครับ นี่ฮะ ดูระยะแค่เมตรเดียวก็แทบมองไม่เห็นแล้วฮะ ไม่แทบไม่มีตำหนิเลยนะครับ สีนี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม สีสวยๆเดิมๆครับ เปิดฝาท้ายเลยครับ นี่ครับ ห้องท้ายเดิมหมดจดทุกสิ่งทุกอย่างครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมครับผม นี่ครับ ชมเลยนะครับ นี่ เดิมๆครับ ดูเลยฮะ เดิมๆน็อตไม่เคยแกะน็อตไม่ขยับสักตัวครับดูเลยครับ ไม่ได้มีง่ายๆแน่นอนนะครับหายากสุดๆครับสภาพแบบนี้ครับ ห้องท้ายสะอาดมากๆเลยนะฮะกว้างขวางครับ นี่ยางอะไหล่นี่ไม่เคยลงดินนะฮะไม่เคยแตะดินนะฮะเห็นไหมฮะช็อคยังชัดแจ่มอยู่เลยฮะ ยางอะไหล่นี่ใหม่ปิ๊งเลยฮะไม่เคยแตะดินเลยครับผม สุดยอดมากครับสวยเดิมหมดจดทุกสิ่งทุกอย่างครับใช้น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับรับรองครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ มาชมหน้าตาความหล่อกันเลยครับผมนี่ครับ ไฟหน้าไฟตาไฟตัดหมอกครับสวยใสปิ๊งเลยนะครับนี่ครับ ว้าวๆเลยครับผม นี่ไฟเฟยสวยงามมากๆครับ นี่ครับ ห้องเครื่องนะครับ เดิมหมดจดทุกสิ่งทุกอย่างครับเพจครบสติกเกอร์ครบน็อตไม่ขยับสักตัวนะครับ ชมเลยนะครับผม นี่ครับ สติกเกอร์มอกครับชัดๆแจ่มๆฮะไม่โทรมไม่มีการถลงถลอกครับ นี่เพจอยู่นี่นะครับเพจเดิมๆครับไม่เคยแกะไม่เคยแตะต้องนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับผม ดูเลยครับ สวยๆแบบนี้ครับ เป็นไปได้ยังไงครับ หายากสุดๆครับดูสติกเกอร์นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ งดงามสุดๆครับเดิมหมดทุกสิ่งทุกอย่างครับ ฝากระโปรงกระโปรงเดิมหมดครับผม เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี อี เอ็กซ์ ไอ นะครับฟังเสียงเครื่องเลยครับ เสียงเครื่องยนต์เดินเบาเดินเพราะเสนาะหูมากนะครับปกติทุกสิ่งทุกอย่างครับไม่กระตุกไม่กระชากไม่มีสั่นนะครับผม เครื่อง อี เอ็กซ์ ไอ นี่บอกเลยครับ ในส่วนตัวที่ผมขับมาแล้วหลายๆคันนะครับไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ ไอ หรือ วีเทค ครับผมไม่รู้สึกถึงความแตกต่างนะครับ แต่ อี เอ็กซ์ ไอ อาจจะม้าน้อยกว่านิดหน่อยครับแต่ว่าดูแลง่ายครับไม่ค่อยมีปัญหาครับผม ตัว อี เอ็กซ์ ไอ นี่ใช้งานแกร่งอึดทนนะครับการขับขี่ยอดเยี่ยมครับ เดี๋ยวเรามีคลิปทดลองขับด้วยนะฮะดูกันไปต่อไปเรื่อยๆนะฮะ นี่รถคันนี้ครับผมสวยงดงามครับ สีสันสวยภายในสดช่วงล่างนี่ผมเก็บมาแทบจะหมดเลยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับมีใบเสร็จนะฮะ เพราะฉะนั้นการขับขี่หนักแน่นยอดเยี่ยมฮะโฉบเฉี่ยว เข้าโค้งเข้าโค้งมั่นใจสุดๆครับ รับรองเลยนะครับ นี่ฮะสวยงามมีเสน่ห์มากๆครับรถคันนี้ครับ ในราคาเบาๆครับท่านใดสนใจครับติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ โอเคครับอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะติดตามชมทดลองขับกันต่อเลยครับ
ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ผู้บริหารโรงแรมสยามแกรนด์อุดรธานีครับ ตั้งอยู่บริเวณแยกทางออกอุดรสกลครับ ห้องพักสวยงามกว้างขวางสะอาดสะอ้านครับ น่าอยู่มาก ห้องประชุมขนาดใหญ่ คลับเฮาส์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ มาพักผ่อนกันได้ครับ ท่านใดมาอุดรธานีก็แนะนำให้มาพักที่นี่ได้เลยครับผม มาดูอารมณ์แบบ night mode กันบ้างนะครับ ไฟทุกอย่างนะครับ ไฟตัดหมอกตัดหมอก ไฟหน้าติดครบถ้วนเลยครับ รถสวยมีเสน่ห์มากนะครับ นี่ไฟท้ายโดนัทนี่ครับ กลมๆแบบนี้ครับ เอาละครับ ไปทดลองขับกันเลยครับ นี่กุญแจรีโมทครับ กุญแจไขสตาร์ทของแท้เลยนะครับผม กุญแจรีโมทจากศูนย์ครับ นี่ครับ เปิด central lock ครับ เข้ามานั่งแล้วนะฮะ เสียบกุญแจครับผม เปิดไฟ on ครับ นี่ครับ ไฟ on ไฟ checking นะ ขึ้นครบเลยนะครับ โอ้นุ่มเลยครับ ชึ่งเดียวติดครับ ติดแบบนุ่มนวลเลยนะครับผม เอาละครับ ปิดประตูแล้วครับ ฟังเสียงห้องโดยสารครับ เงียบสนิทนะฮะ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลยครับ เปิดแอร์ตรงนี้ครับ นี่ เครื่องเสียงนี่ฮะ ปุ่มนี้นะครับ เดิมๆฮะ รถเดิมๆใสๆครับผม นี่ฮะ กล่องเก็บของนะครับ แอร์เย็นนะฮะ จอดนี่ถ่ายคลิปมาชั่วโมงกว่าแล้วนะฮะ แอร์เย็นครับผม ปิดเครื่องอยู่ตลอดนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ นี่ดูความร้อนนะฮะ นิ่งๆอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ สวยเลยครับ ไม่มีการโทรมนะฮะ นี่ เอาละฮะ ผมจะเข้าเกียร์นะครับ จากเกียร์ P มาเกียร์ถอยหลังนะครับ จับนุ่มนวลแบบว่าแทบไม่รู้สึกเลยนะครับ ว่าเข้าเกียร์แล้วนะครับ เกียร์ R ครับ ถอยครับ ไม่กระตุกไม่กระโดดใดทั้งสิ้นนะครับ ถอยลงถอยหลังครับ นี่ครับ เอาละฮะ ต่อไปเข้าเกียร์ N ครับ เข้าเกียร์ D ครับ ไม่รู้สึกสักนิดเลยครับ ว่าจับนะฮะ ว่าเกียร์จับนะฮะ ไม่มีการกระตุกไม่กระโดดใดทั้งสิ้นนะครับ นุ่มนวลเลยนะครับ เอาไปทดสอบช่วงล่าง อ่ะเดี๋ยวผมเบาเสียงดีกว่า อ่า เบาเสียงแล้วฮะ ทดสอบนะฮะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุด เอาจากขวาสุดก่อนนะครับ นะครับ ดูฟังเสียงช่วงล่างกันครับ ว่ามีเสียงไหม มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ขวาสุด นะฮะ แน่นตึบ ไม่มีเสียงเผาคงเผาขับ ไม่มีเสียงอิดแอด ซ้ายสุด
นี่ครับ แน่นกระชับหมดทุกสิ่งทุกอย่างครับ ยอดเยี่ยมฮะ ช่วงลงช่วงล่างเก็บมาเรียบร้อยครับ หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอาไปนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์สุดๆครับ ขอบอกครับผม ไม่มีอะไรต้องทำแล้วครับ ใช้งานได้เลยครับผม เอาละฮะ เดี๋ยวเราไปลองถนนใหญ่กันเลยนะครับ เอาละครับ ออกมาถนนใหญ่แล้วนะครับผม ผมรัดเข็มขัดเรียบร้อยครับ เข้าเกียร์ดีครับ ไปเลยครับ ออกตัวเกียร์หนึ่ง เกียร์สองครับ เกียร์สามครับ เกียร์สี่ครับ พุ่งดีมากเลยครับ แล้วออกนี่นุ่มจริงๆครับผม นุ่มมากๆเลยครับ จังหวะการเปลี่ยนเกียร์ไหลลื่น smooth สุดๆเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ ไม่รู้สึกถึงการกระตุกสะดุดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่มีการกระโดงกระโดดครับ เกียร์ไหลดีครับ นุ่มดีมากๆครับผม บอกเลยครับ การขับขี่ครับ เครื่องยนต์พุ่งแรงออกตัวดีนะครับ ไม่มีการอึดอัดนะฮะ ไม่มีตื้อนะครับ ไปได้เลยฮะ โฉบเฉี่ยวนะครับ จะรู้สึกถึงความแน่นกระชับนะครับ กระฉับกระเฉงครับ นะครับ ขับแบบเฟี้ยวๆได้เลยนะครับ พอรถตัวนี้ช่วงลงช่วงล่างดีครับ เกาะถนนดีนะครับ ใครได้ลองแล้วบอกเลยครับ เอาอยู่ครับผม เวลาเข้าโค้งเข้าโค้งครับ แต่ไม่แนะนำให้ขับเร็วนะ ให้ขับผาดโผนหรือให้ขับหวาดเสียวนะครับ แต่สมรรถนะนี่ดีมากครับ ถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นตระกูลอื่นบอกเลยครับ ไม่เป็นรองใครเลยนะฮะ นี่ครับ เครื่องยนต์พุ่งช่วงล่างแน่นนะครับ และช่วงล่างนี่ก็ทำมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ ไม่ต้องไปลงทุนอะไรแล้วครับ เครื่องก็สดนะฮะ อัตราเร่งดี เครื่องเกียร์ช่วงล่าง จบทุกสิ่งทุกอย่างครับ นะฮะ ภายนงภายในนี่สวยเรียบร้อยเลยนะครับ ดูเลยครับ แอร์เย็นเพลงเพราะแอร์นี่หนาวเลยนะครับ สู้แดดเมืองไทยสบายครับผม รถสวยๆเรียบร้อยเรียบร้อยอย่างนี้ครับ เอาละฮะ เดี๋ยวผมจะกด kick down ให้ดูเลยนะครับ ชมเลยครับ อืม พุ่ง หลังติดเบาะครับ เยี่ยมครับ นี่ครับ เวลากด kick down ก็เปลี่ยนเกียร์ลงมาครับ เกียร์สองนะครับ เวลาถอนคันเร่งเกียร์สาม สี่ครับผม นี่ เฟี้ยวครับ ขับดีมากครับผม นี่ ดูเลยครับ อยู่เกียร์สูงสุดแค่ สองพันห้าร้อย รอบเองนะครับ ความเร็วร้อยครับผม นี่ครับ ประหยัดด้วยนะครับ ขับดีด้วยครับ ไม่กินอย่างที่คิดนะครับ ตัวนี้นี่ ไม่ซดนะครับ น่าใช้งานครับ น่าใช้ตอบโจทย์ดีกว่าซิตี้คาร์เยอะนะครับ ขับขี่ท่องท่องเที่ยวทางกงทางไกล ตอบสนองดีกว่าอย่างชัดเจนนะฮะ เป็นรถที่คลาสสูงกว่าซิตี้คาร์ครับ แต่ราคาเบาๆครับ ขายถูกกว่าซิตี้คาร์ด้วยนะครับ อ่า เอาละฮะ ท่านใดสนใจรถคันนี้ครับ อย่าลังเลครับ ยกโทรศัพท์ขึ้นมาพูดคุยกันได้เลยครับ ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับ จะให้ขับส่งที่ไหน หรือจะมารับเองที่อุดรธานีครับ บอกได้ครับ นะฮะ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอุดรรถบ้านเราได้ดีเสมอมานะครับ ขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า สองหมื่นสี่พัน ท่านแล้วครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม